วันนี้ผมจะมารีวิวการสอนของผมกับคอร์สคอร์สน้องๆสองคน แล้วมาดูกันนะครับว่าความสนุกจะขนาดไหน แล้วก็สอนดีขนาดไหน นี่เป็นตัวอย่างของคอร์สเท่านั้น ถ้าใครอยากจะไปเรียนไปเรียนได้เลยครับ สมัคร add ไลน์ได้เลย
แล้วก็จะสามารถแบบว่าแบ่งเซลล์ได้ นอกจากนั้นคือการแบ่งเซลล์เนี่ยจะต้องมีอยู่สองสองแบบแบบสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศไม่อาศัยเพศ มันก็ต้องสืบพันธุ์ได้อย่างแรก หลังจากนั้นมันก็ต้องสามารถเอาพลังงานอะไปใช้ในการเติบโตมันได้เหมือนกัน ก็คือเอา เอาเช่น สมมุติเรากินข้าวเข้าไป เราก็ต้องเอาพลังงานเนี้ยไปสลายให้มันเล็กลงเพื่อไปดูดซึมเข้าร่างกายเรา อืมเข้าหลอดเลือดเราหรืออะไรต่างๆ กระบวนการในร่างกาย ซึ่งมันมีความซับซ้อน เดี๋ยวเราไปดูอีกทีสำหรับสิ่งมีชีวิตประเภทแบบเรา แต่ถ้าสิ่งมีชีวิตแบบว่าเบสิกเลยก็คือพวกแบคทีเรีย มันก็ต้องมีการสลายพลังงาน ถึงมันจะเป็นเซลล์เดียว แต่มันก็มีการนำพลังงานเข้ารับเข้ามาเลยเป็นก้อนเลยทีเดียว แล้วก็มาเปลี่ยนพลังงานทีเดียวเลยในนั้นเลย โดยที่ไม่มีร่างกายซับซ้อนอะไรที่จะต้องมาทำงานประสานกันสำหรับอ่าสิ่งมีชีวิตก็มีการหายใจ หายใจเนี่ยเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สต่างๆอืมแล้วก็เกี่ยวกับหลอดเลือดในการขนส่งสารอาหารต่างๆ ซึ่งก็ต้องเกี่ยวกับการหายใจ แล้วสิ่งมีชีวิตต้องมีการขับถ่าย การขับถ่ายเนี่ยจะเป็นกระบวนการที่กรองของเสียในไตเราก่อน แล้วค่อยออกมาเป็นของเสียประเภทของเหลวส่วนใหญ่ ส่วนการกินอาหารเข้าไปเรายังมีการย่อยอาหาร ย่อยอาหารก็จะเป็นการเอาสารอาหารพวกนี้ไปผ่านอวัยวะย่อย เช่น กระเพาะอาหารก่อนอื่นก็ต้องผ่านที่ปากเราย่อยก่อน แล้วก็ลงหลอดหลอดคอ แล้วก็ไปคอหอย แล้วก็ไปกระเพาะอาหาร ซึ่งให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนว่ามันก็เป็นทำงานเป็นระบบร่างกายเรา นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างทางเดินอาหารสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันยังไม่สมบูรณ์อ่ะ มันจะยังรับเข้ามาเลย แล้วก็มาย่อยเลย มากินเลยทีเดียว นั่นแหละ ทั้งหมดเนี้ยก็คือสิ่งมีชีวิตอย่างแรกอ่ะ สิ่งที่พี่จะบอกเพิ่มเติมก็คือ มันต้องมีสารพันธุกรรมเป็นส่วนประกอบ เพราะว่าสารพันธุกรรมอ่ะ มันจะเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นใคร แล้วก็เราจะมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่ ก็ต้องมียีนหรือ ดี เอ็น เอ คล้ายพ่อแม่ นั่นก็คือเป็นสารพันธุกรรม เดี๋ยวเราไปดูต่อไป คือหน้าเนี้ยพี่จะให้ดูในภาพรวมของชีววิทยาเริ่มต้น ก็คือเริ่มต้นเนี่ย มันจะมีสิ่งมีชีวิตเราเนี่ยมีจุดควบคุมอ่ะ คือควบคุมทั้งร่างกายเราอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะถูกควบคุมโดยระบบประสาท ซึ่งพวกเนี้ยมันก็จะมีการควบคุมไปในอวัยวะต่างๆ สมองเราเนี่ยก็จะมีเซลล์ประสาทอยู่ในนี้หนาแน่นรวมตัวกันอยู่ในนี้ แล้วมันทำงานประสานกันร่วมกันเพื่อไป ผ่านไขสันหลังแล้วเส้นประสาทที่มันเล็กลงไปไปคุมทั้งร่างกายเรา นั่นก็คือจุด ประมวลผลที่สำคัญสุดก็คือสมอง เราก็ต้องเรียนเรื่องนี้ในระบบประสาท ส่วนต่อไปก็คือระบบย่อยอาหาร อย่างที่พี่พูดไปว่าคือเราต้องผ่านจากการเคี้ยวบดอาหารก่อนนั่นคือแบบการย่อยแบบเชิงกลก่อนหลังจากนั้นพอเข้ามาในนี่ เข้ามาในกระเพาะอาหาร หรือสตอมัคก็คือ เข้ามาเพื่อย่อยสารอาหารบางชนิดยกตัวอย่างเช่นโปรตีนย่อยอยู่ในกระเพาะอาหารเป็นหลัก ไม่มีอย่างอื่นย่อยนะอืมก็จะมีกรดกรดเพื่อย่อย เราก็จะรู้ว่ากรดพวกเนี้ยก็จะถูกหลั่งมา บางทีมันก็จะมีการหลั่งมาจากเอนไซม์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงพวกไอฮอร์โมนเนี่ยหรือเอนไซม์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกัน ซึ่งต่อไปเนี่ยเมื่อหลังจากที่กระเพาะอาหารเนี่ย มาถึงลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กก็จะมีหน้าที่ย่อยอาหารได้หลายชนิดมากย่อยได้ทุกอย่าง ที่เป็นสารอาหารที่เราพอรู้จัก หนึ่งคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน ตรงจุดนี้จะเป็นการย่อยขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่มันจะไปเข้าลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็จะเป็นการดูดซึมล้วนๆดูดซึมอาหารด้วย ก็จะเป็นการย่อยอาหารสมบูรณ์แล้วพอสมบูรณ์ปุ๊บ สิ่งที่เราได้สารอาหารอะที่เราดูดซึมได้แล้วอ่าเราก็จะดูดซึมเข้าร่างกายเราโดยก็จะผ่านหลอดเลือด นี่ก็คือเราก็ต้องใช้ระบบหมุนเวียนเลือด เกี่ยวข้องด้วย เพราะนั้นเราก็ไปสไลด์ไปในภาพต่อไปเลยภาพต่อไปที่เราเห็นเนี่ยคือเป็น เม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว น้องรู้น้องเคยเห็นรูปหน้าตามันไหม เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว นั่นแหละครับก็คือจริงน้องรู้เปล่าว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันทำหน้าที่ในการขนส่ง แก๊สแล้ว นอกจากนั้นมันยังมีหน้าที่ขนส่งสารอาหารด้วย อืมมันยังมีหน้าที่รับสารอาหาร มันไม่มีนิวมันไม่มีสิ่งที่เหมือนกับเซลล์อื่นก็คือนิวเคลียสในตอนที่มันโตแล้วมันก็เลยมี คอดเว้าบุ่มอยู่ตรงกลางคือไม่มีนิวเคลียสเพราะมันต้องการพื้นที่เพื่อไปเก็บอากาศ และสารอาหาร มันก็จะมีเช่นเราแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ย เราก็ต้องเอาออกซิเจนเนี่ยไปจับกับตัวคาร์บอนหรืออืมหรืออ่าออกซิเจนแล้วมันก็จะต้องมีการจับ ฮีโมโกลบินก็คือส่วนโปรตีนที่อยู่ในนี้เม็ดเลือดแดง แล้วตรงเนี้ยก็คือเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันร่างกายเรา เวลามีปัญหาอะไรกับร่างกายเราเช่นเกิดบาดแผลหรืออะไรเม็ดเลือดขาวเข้าไปซ่อมแซมไปช่วยด้วย แล้วก็เวลาเราเกิดติดเชื้อไวรัสหรือว่าติดเชื้อเอ่อหรือว่าเป็นโรคต่างๆเรา ภูมิคุ้มกันเราก็จะถูกอืมทำหน้าที่เพื่อไปกำจัดอ่าพวกเชื้อโรคหรือแบคทีเรียต่างๆเพื่อให้ร่างกายเราก็จะควบคุมสมดุลร่างกายได้ดีขึ้นเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียสมดุลจาก พวกเชื้อโรคนั้น ต่อไปก็คือในเรื่องของระบบประสาทที่พี่พูดไปเมื่อกี้มันจะมีตัวเซลล์ซึ่งเองอาจจะไม่เคยเห็นหน้าตาเซลล์มันเคยเห็นไหมระบบประสาทเห็นเซลล์แบบนี้ไหม นั่นแหละ ไม่เป็นไรครับ ก็คือถ้าเคยเห็นแสดงว่าเนี่ยรูปร่างเซลล์อ่ะมันก็หน้าตาเหมือนกิ่งไม้เหมือนอะไรที่มันค่อนข้างหน้าตาประหลาด เพราะมันเป็นส่วนที่เล็กและย่อยไปอีก เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างหนึ่งอย่างคือ ร่างกายเราอ่ะมีศูนย์ศูนย์ควบคุมอยู่สมองใช่ไหมเซลล์อ่ะแต่ละเซลล์ก็ต้องมีการควบคุมโดยสมองด้วยเอ้ยสมองของมันก็คือเป็นนิวเคลียสเป็นจุดศูนย์กลางในการควบคุมทุกส่วนของมันเหมือนกัน เราเลยเรียกว่านิวเคลียสนั่นคือส่วนที่ควบคุมของเซลล์ทุกชนิดบนโลก อืมยกเว้นอืมสิ่งที่ไม่มีชีวิตมันก็ไม่มีเซลล์ มีการย่อยอาหารมีอะไรแล้วภูมิคุ้มกันเราก็จะมีตัวรับต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องนึกถึงไปถึงตอนช่วงโควิด สิบเก้า เพราะว่ามันจะมีไวรัส ซึ่งไวรัสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง คือยกตัวอย่างเอาง่ายมันคือสิ่งมีชีวิตที่กึ่งสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีสิ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอะเพราะว่าไวรัสไม่มีเซลล์ไวรัสไม่มีเซลล์นะอืมเพราะว่าไวรัสเป็นสิ่งที่แบบว่า บางทีถ้าเรามองว่าทฤษฎีของเซลล์อะถ้าเรามองว่ามันทุกอย่างต้องสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องมีเซลล์อะแล้วก็ถือว่าไวรัสไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่ถ้าเกิดเรามองแค่ว่าไวไวรัสมีสารพันธุกรรมอืมมียีนมี ดี เอ็น เอ อืมพวกเนี้ยเราก็ถือว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต แต่พี่มองว่าอะไรนะครับ ก็มันบางทีมันมองได้หลายมุมมุมมองอะสำหรับพี่คือนักวิทยาศาสตร์เขาแยกจำแนกอยู่สองแบบหลักๆสิ่งมีชีวิตสามารถแบ่งตัวได้หรือว่าสามารถอ่ามีสารพันธุกรรมได้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยสองข้อเรามองแค่สองข้อเนี้ยเราจะมองว่าไวรัสมีสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ถ้าเรามองว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างอยู่ในทฤษฎีของเซลล์ก็คือทุกอย่างต้องมีเซลล์เป็นส่วนประกอบมันก็ถือว่าไวรัสไม่ใช่พี่เลยมองว่าคืออย่างระดับมหาวิทยาลัยที่พี่เรียนอะ ว่าอาจารย์เขาจะบอกเลยว่าไวรัสถือว่าเป็นอนุภาคไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตประมาณนั้นด้วยด้วยด้วยความที่ว่ามันไม่มีเซลล์นั่นแหละที่พี่บอกแล้วต่อไปก็คือตรงเนี้ยคือสารพันธุกรรมเนี่ยทั้งไวรัสหรือว่าคนเราแทบทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกเราเนี่ยอืมรวมถึงไวรัสด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีรหัสพันธุกรรมหรือสารพันธุกรรมอ่ะอืมเขาจะเรียกว่า ดี เอ็น เอ ซึ่ง ดี เอ็น เอ อ่ะมันเป็นสารพันธุกรรมแบบเกลียวคู่อืม ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า double helix ตรงเนี้ยเราไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไร ซึ่งมันจะมีการแยกสองสายใช่ไหม ถ้าเป็น อาร์ เอ็น เอ อ่ะมันจะเป็นสายเดียว ซึ่งยังไง ดี เอ็น เอ ก็ดีกว่า อาร์ เอ็น เอ แน่นอน มันก็เลยมีรหัสพันธุกรรมต่างๆเนี่ย เช่นลำดับเบสต่างๆ มันจะมีเบสมาเชื่อมกัน ที่มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ A T C G พวกเนี้ย ที่เองอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหรืออะไรเนี่ยมันจะมีเชิงลึกของ เรื่อง ซึ่งมันอยู่ในรหัสวิชานะของพันธุศาสตร์ อันนี้คือพันธุศาสตร์ เราจะเรียนในเนื้อหานั้นต่อไปก็คือนี่ก็คือที่พี่พูดไปคืออันนี้คือไต ไตเนี่ยมีหน้าที่กรองของเสีย มันจะมีหน่วยไตอยู่เนี้ยเป็นล้านหน่วยเลยอยู่ในนี้แต่ละหน่วยมีทำหน้าที่ในการดูดกับสาร ต่างๆเข้าร่างกายเรารวมถึงนำของเสียที่อ่าไม่จำเป็นต่อร่างกายเอานำออกโดยผ่านท่อท่อ ท่อหน่วยไตแล้วมารวมกันกลายเป็นท่อรวม
ผมเผลอลบไฟล์น้องไปครับ ขออภัยด้วย ไม่งั้นจะมีคลิปความสนุกเยอะแน่นอน
พี่มองว่าถ้าเองไม่รู้พื้นฐานมาเองเรียนไม่เข้าใจนะ เรียนไม่เข้าใจนะมันเยอะ ยากเพราะพี่พยายามอธิบายให้มันง่าย อืมพี่ไม่อยากให้มันยากเกินกว่า ที่จะเรียนรู้เพราะว่า เนื้อหามันก็เออไป นิดนึงเองก็รู้รู้ไว้ก็ดีไม่เข้าใจกดถามแลกเปลี่ยนความคิด อ่านะ นั่นแหละน้องพี่ พี่พี่ถ้าถ้าพี่คิดราคาก็ต่อชั่วโมงนะ อ่า ครับผม